สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ด่วนแย่แล้วรัฐปรับเกณฑ์ใช้เงินเราชนะใหม่ ห้ามใช้ซื้อทองอัญมณี ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับเมื่อวันที่1กุมภาพันธ์นะครับผมได้ทำคลิปนี้นะครับด่วนเฮทั้งประเทศ เราชนะซื้อทองได้เปิดเงื่อนไขวิธีการซื้อทอง1สลึงในคลิปนี้นะครับผมชี้เป้านะครับร้านทองแล้วก็มีการสอนเงื่อนไขวิธีการซื้อด้วยนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับถึงจะได้ทอง1สลึงและในคลิปดังกล่าวนี้นะครับผมก็ได้พูดออกตัวไว้แล้วนะครับว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับข้อมูลณปัจจุบันนี้นะครับสามารถทำแบบที่ผมสอนผมแนะนำนี้ได้นะครับแต่เดี๋ยวต่อมาถ้ารัฐบาลมาดูคลิปผมแล้วอาจจะออกเงื่อนไขกติกาอะไรออกมาทำให้ไม่สามารถใช้วิธีการนี้ได้ก็อย่ามาว่าผมนะครับเห็นไหมครับที่ผมพูดในคลิปที่แล้วนะครับถ้าผมเผยแพร่คลิปนี้ไปแล้วรัฐบาลเห็นคลิปผมนะครับก็อาจจะออกเงื่อนไขหรือหลักเกณฑ์ออกมาใหม่นะครับไม่ให้เราชนะซื้อทองได้นะครับแล้วเหตุการณ์นั้นก็เป็นจริงดังที่ผมพูดเป๊ะเลยนะครับคลิปผมออกวันที่1นะครับวันที่2กุมภาพันธ์เรื่องนี้ก็เข้าที่ประชุมครม.ทันทีเลยนะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับข่าวจากมติชนออนไลน์นะครับรู้ยังครม.ปรับเกณฑ์ใช้เงินเราชนะใหม่ห้ามใช้ซื้อทองอัญมณีถึงแม้รัฐบาลจะปรับเกณฑ์ว่าไม่ให้ซื้อทอง หรืออัญมณีนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมมีแนะนำนะครับจริงๆแล้วก็ยังไม่หมดหนทางซะทีเดียวนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมมีอะไรแนะนำดีๆนะครับถ้าท่านอยากจะซื้อทองนะครับลองเข้าไปดูท้ายๆคลิปเมื่อเวลา 14.00 น.วันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ทำเนียบรัฐบาลนายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ว่าสำหรับมาตรการเยียวยาพี่น้องประชาชนในโครงการเราชนะ วันนี้สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรายละเอียดเล็กน้อย โดยสาระสำคัญคือเดิมผู้ประกอบการที่เป็นธงฟ้าอาจจะมีข้อที่จะทำให้เกิดความไม่ชัดเจนว่าถ้าเป็นนิติบุคคลจะสามารถเข้าร่วมโครงการได้หรือไม่ วันนี้เพื่อให้เกิดความชัดเจนถ้าเป็นธงฟ้าในรูปแบบนิติบุคคลสามารถเข้าร่วมโครงการได้อันนี้เฉพาะร้านธงฟ้าแต่ร้านค้าอื่นๆเป็นนิติบุคคลไม่ได้นะครับ เขายกเว้นให้เฉพาะร้านธงฟ้าเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ร้านค้าในโครงการคนละครึ่งสามารถเข้าร่วมโครงการเราชนะได้ และผู้ประกอบการของกองทุนหมู่บ้านกองทุนชุมชนเมืองหรือผู้ประกอบการของชุมชนก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้เช่นเดียวกันรวมถึงผู้ประกอบการที่สามารถตรวจสอบหลักแหล่งได้ แต่เป็นประเภทรถเช่นสำล้อถีบก็สามารถเข้าร่วมได้ซึ่งทั้งหมดสามารถไปลงทะเบียนร่วมโครงการได้ที่ www.raochana.com ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม ถึง 31 มีนาคม 2564 นี้ครม.ปรับปรุงการใช้สิทธิ์โครงการเราชนะใช้ซื้อทองคำเพชรพลอยเงินนาคไม่ได้นี่นะครับงานเข้าเลยนะครับคลิปผมออกไปแค่วันเดียวนะครับเรื่องนี้เข้าครม.สุดท้ายเป็นอย่างที่ผมคาดการไว้เลยนะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงว่าหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ถึงประเด็นเรื่องการใช้สิทธิ์ของโครงการเราชนะในร้านทองและสินค้าประเภททองคำว่า เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการเราชนะที่จะช่วยเหลือภาระค่าครองชีพจึงเห็นควรกำหนดไม่ให้มีการใช้สิทธิ์ตามโครงการเราชนะในการซื้อสินค้าอันไม่ใช่สินค้าจำเป็นเพื่อการดำรงชีพเพิ่มเติมได้แก่สินค้าประเภททองคำรวมถึงร้านค้าที่ขึ้นทะเบียนขายทอดตลาดและร้านของเก่าประเภทเพชรพลอยทองนาคเงินหรืออัญมณีทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการใช้สิทธิ์ของประชาชนที่ได้ยอมรับและยืนยันการเข้าร่วมโครงการตั้งแต่เมื่อใด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเป็นการกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมจากมติคณะกรรมการกลั่นกรองเงินกู้ในคราวการประชุมเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2564 และมติครม.เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2564 ได้กำหนดเงื่อนไขการใช้จ่ายเงินที่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐไม่รวมถึงสลากกินแบ่งรัฐบาลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่ หรือยาสูบที่มีชื่อเรียกอย่างอื่นด้วยนี่คือมติเดิมนะครับได้มีการสั่งห้ามซื้อสลากกินแบ่งแล้วก็ห้ามเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ห้ามบุหรี่ห้ามยาสูบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีชื่อเรียกอย่างอื่นนะครับเกี่ยวกับยาสูบก็ห้ามหมดแต่มติครม.วันที่2 กุมภาพันธ์นะครับได้เพิ่มสินค้าพวกนี้ขึ้นมานะครับก็คือสินค้าประเภททองคำรวมถึงร้านค้าที่ขึ้นทะเบียนขายทอดตลาดและร้านค้าของเก่าประเภทเพชรพลอยทองนาคเงินหรืออัญมณีนะครับ ตอนนี้ก็เลยโดนกันหมดนะครับสินค้าประเภทนี้สรุปนะครับสิ่งที่ผมสอนในคลิปนี้ก็อาจจะเอามาใช้ต่อไปไม่ได้แล้วนะครับแต่ร้านค้าประเภทร้านทองพวกนี้นะครับหรือร้านที่รับซื้อของพวกนี้ปกติแล้วเขาก็มีในมาตรการคนละครึ่งนะครับแล้วเชื่อว่าร้านค้าประเภทพวกนี้ก็จะเข้าร่วมมาตรการเราชนะด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ครม.ได้บอกว่าห้ามเอาไปซื้อทองนะครับแต่ท่านผู้ชมก็อาจจะลองไปถามร้านทองบางร้านก็ได้นะครับผมเชื่อว่าจะต้องมีร้านทองหลายๆร้านนะครับขายทองให้กับท่านนะครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้จริงๆแล้วถ้าท่านยืนยันจะซื้อทองนะครับรัฐบาลบางทีก็ตรวจสอบไม่ได้หรือตรวจสอบยากนะครับท่านก็ลองไปติดต่อสอบถามร้านทองดูกันเอาเองนะครับหรือร้านค้าอื่นๆที่ไม่ใช่ร้านทองเขาก็อาจจะมีทองขายก็ได้นะครับท่านลองไปหากันดีๆนะครับเชื่อว่ามีแน่นะครับถ้าผมพูดอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวรัฐบาลก็ออกมาแก้ไขหลักเกณฑ์อีกนะครับเดี๋ยวร้านทองก็จะงานเข้าตามๆกันไปนะครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ